สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมน่าจะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับผมได้รับเงินมาแล้วอยู่ด้วยกัน 66.7 ดอลลาร์ทุกคนนะครับซึ่ง 66.7 ดอลลาร์นั้นเท่ากับประมาณ 2,306 บาทด้วยกันนะครับที่ผมได้รับมาทั้งหมดนะครับจากแอปพลิเคชันนี้ตลอดระยะเวลาที่เล่นมาทั้งหมดนะครับซึ่งแอปนี้นะครับก็ทำเงินได้ฟรีเราไม่ต้องลงทุนนะครับซึ่งมีชื่อว่าแอปอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับก็มาแนะนำแอปพลิเคชันทำเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับซึ่งผมก็ทำเงินไปแล้วอยู่ด้วยกัน 66.7 ดอลลาร์ถ้าตอนนี้นะครับคิดเป็นเงินไทยตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 2,306 บาทด้วยกันนะครับผมนะก็ ผมถอนมานะครับตั้งแต่ 2.5 ดอลลาร์นะครับ 8.94 ดอลลาร์ 10.87 ดอลลาร์ 8.73 ดอลลาร์ 2.71 ดอลลาร์ 5.5 ดอลลาร์ 12.61 ดอลลาร์ 6.93 ดอลลาร์ แล้วก็ 7.91 ดอลลาร์นะครับรวมทั้งหมดแล้วเป็น 66.7 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะที่ผมได้ทำการถอนเงินมาแต่ยังไม่บอกนะว่าแอปนี้นะครับมันมีไอ้นั่นอยู่คือมีค่าธรรมเนียมในการถอนเงินอยู่ด้วยกัน 2.5% นะครับผม แอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอป Planet Mayhem นะครับซึ่งแอปนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ด้วยกัน 10K หรือประมาณ 10,000 ดาวน์โหลดแล้วก็อายุ 3 ปีขึ้นไปถึงแนะนำให้ใช้งานแอปพลิเคชันนี้นั่นเองนะครับผมนะรีวิวมี 2,000 รีวิวนะครับได้คะแนนรีวิวเฉลี่ยอยู่ที่ 4.7 ดาวด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเปิดที่เกี่ยวกับแอปนี้นะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับเปิดตัวเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับเมื่อ 1 เดือนกว่าทุกคนนะครับ 1 เดือนครึ่งเนาะก็ในส่วนของเวอร์ชัน Android ที่รองรับก็คือ 8.0 ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราเปิดแอปนี้เลยทุกคนนี่ทุกคนนั่นคือประวัติการถอนเงินของผมนะ2.5 8.94 นะครับก็คือถอนครั้งแรกวันที่ 16 เดือน 10 นะครับจนถึงตอนนี้ก็1เดือนกว่าทุกคนนะก็ทำเงินได้อยู่ที่นะครับ 66.7 ดอลลาร์นะประมาณ 2,300 บาททุกคนนะและตอนนี้มีเงินในบัญชีอยู่ที่ 10.53 ดอลลาร์ที่ยังไม่ได้ถอนเงินอีกทุกคนนะแอปนี้นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการ ทำเงินนะด้วยการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับให้มันโตนะอย่างเช่นเลือกแอดดี้นะครับพอเราเลือกปั๊บนะมันก็จะให้เราดูวิดีโอก่อนนะใครทำเงินแอปนี้นะครับให้ย้อนไปดูแอปคลิปวิดีโอแรกที่ผมสอนตั้งแต่การติดตั้งแอปพลิเคชันก่อนไม่งั้นคุณจะไม่เข้าใจในส่วนการสร้างรายได้ของแอปพลิเคชันนี้นะครับ โอเคทุกคนนั่นหลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบไปแล้วนะมันก็จะขึ้นเป็นการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ Animal Session นะครับอันนี้คือ Session ที่ 1 หรือ Level ที่ 1 นะครับก็ ตอนนี้นะครับ run ไปแล้วประมาณ 17 วินาทีนะครับ นี่ทุกคนนะคือนาฬิกาตรงกลางคือเวลาที่เรา run อยู่นะครับ แล้วก็นาฬิกาทางด้านขวามือคือระยะเวลาที่มันจะขึ้นเลเวลที่ 2 นะครับ อันนี้คือ เลเวลที่ 1 นะครับผมนะถ้าขึ้นเลเวลที่ 2 มันก็จะขึ้นเป็นเงินนะครับตอนนี้นะครับก็ได้เงินมาแล้วอยู่ที่กัน 0.0005 ดอลลาร์นะครับ ก็เป็นคะแนนประมาณ 534 คะแนนนะครับ ซึ่ง10,000 คะแนนนะครับ เท่ากับอยู่ที่ 0.01 ดอลลาร์นะครับ ถ้าเราจะถอนเงินขั้นต่ำของแอปนี้ มีเกณฑ์กำหนดไว้ว่าถอนเงินขั้นต่ำเข้าบัญชีของ True Money Wallet ต้องมียอดเงินอยู่ด้วยกัน 0.69 ดอลลาร์ หรือถ้าคิดเป็นคะแนนประมาณ 690,000 คะแนนนะครับ เราถึงจะสามารถถอนเงินได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet ในส่วนของขั้นต่ำนะครับผม ตอนนี้เราก็ run ไปแล้วประมาณ 1 นาทีนะครับ ได้มาอยู่ที่ 0.0007 ดอลลาร์นะ แอปนี้ก็เล่นมาประมาณ 1 เดือนแล้วทุกคนนะครับนะก็ อยากจะบอกว่าในส่วนของขั้นตอนการสร้างรายได้ในส่วนขั้นตอนนี้เวลาเราเล่นไปเรื่อยๆ คือเล่นไปนานๆเหมือนผมนะ เงินมันจะขึ้นช้าทุกคนเห็นไหม ถ้าเมื่อก่อนนะครับ ถ้าหากเมื่อก่อนคือมันก็จะขึ้นเป็น 0.002 ประมาณนั้นแหละ นี่คือจะเป็น 0.0007 อีกนะ ทุกคนนะคือประมาณ 10 เท่าเนาะ ก็มันจะเริ่มช้าลง เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคนะว่าเรานั้นควรที่จะไปโฟกัสที่เมนูไหนบ้างนะมันมี 2 เมนูที่ผมแนะนำนะส่วนเมนูนี้คือเป็นเมนู 1 แต่พอเราทำตอนแรกคือมันได้เยอะแหละ แต่ว่าพอเราทำนานๆคือมันได้น้อยนะ ก็เลยไม่อยากให้เราโฟกัสไปมากกับเมนูตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะไป บอกนะว่าเราต้องโฟกัสอีก 2 เมนูคือเมนูอันไหนบ้างทุกคนนะครับผมนะ ก็ตอนนี้ทุกคนเห็นไหม 0.0008 แล้วทุกคนนะเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ขึ้นเลเวลที่ 2 นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอขึ้นเลเวลที่ 2 นั้นผมจะทำได้เท่าไหร่ตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนนะ ตอนนี้ก็ขึ้นเลเวลที่ 2 แล้วนะครับ ก็ทำเงินไปได้อยู่ที่ประมาณ 0.0013 ดอลลาร์ด้วยกันนะหรือประมาณ คะแนนก็ตกประมาณ 1,282 คะแนนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจบ session นี้กันนะครับ ผมนะกดตรงนี้เลยนะที่กากบาทนะครับ แล้วก็กด continue ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมนี่ทุกคนนะก็ปรากฏว่าทำเงินไปได้อยู่ที่ประมาณ 0 จุดเท่าไหร่เมื่อกี้ไม่ทันดูทุกคนนะ โอเคนะครับ ต่อมาก็อยากจะบอกในส่วนของ ขั้นตอนที่เราจะทำเงินที่เราต้องโฟกัสนะก็คือ2วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกทุกคนนะครับก็คือมาที่กล่องของขวัญทุกคนนะกดตรงนี้เลยนะครับ วิธีนี้ก็คือเป็นในส่วนของการทำ offer นะแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนไปโฟกัสที่ เมนูเดียวคือ Survey Offer นะครับนี่ทุกคนนะ เพราะว่าในส่วนของ Task Offer นั้น จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ นี่ทุกคนนะ จะเป็นของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันซึ่งมันต้องใช้เวลานานแล้วก็มันไม่คุ้มเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าหากเป็น Survey Offer มันใช้เวลาน้อยกว่า แล้วก็มันคุ้มกว่าทุกคนนะ ตรงนี้คือเป็นการถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือการทำแบบสอบถามทุกคนนะหรือการตอบแบบสอบถามเนาะถ้าเราตอบแบบสอบถามแล้วก็ผ่านนะครับ เราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญเข้ามานะ ส่วน Task Offer เป็นงานเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาแล้วต้องติดตั้งแอปมันเปลืองพื้นที่ด้วยทำให้เครื่องหนักด้วยนะ และก็มันใช้เวลาไม่ใช่แค่วันเดียวไม่ใช่ 4-5 นาที มันเป็นวันเป็นเดือนนะ ประมาณ 20 วันก็เป็นไปได้ตรงนี้ทุกคนนะ เพราะว่ามันต้องให้เราทำภารกิจ และก็ถ้าเราเล่นไปถึง 20 วันแล้วแต่ว่าเราทำภารกิจไม่สำเร็จนะ ก็ไม่ได้อะไรเลยนะ แต่ว่าถ้า Survey Offer คือถ้าสมมติเราทำไป 4-5 นาทีแล้วก็มันไม่ผ่านก็แค่เสียเวลาแค่ 4-5 นาทีไม่ถึงกับ 20 วันทุกคนนะมันแตกต่างตรงนี้แหละนะ gap พื้นที่ในการใช้เวลาตรงนี้นะครับผมนะก็เลยแนะนำให้เรานั้นทำในส่วนของ Survey Offer ดีกว่านะครับผม อีกวิธีหนึ่งก็คือการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับก็คือเมนูนี้นะ ก็เราจะได้ 0.1 ดอลลาร์ก็ต่อเมื่อคนที่เราแนะนำหรือใครที่สมัครเข้ามาผ่านลิงก์ของเรา และก็ทำเงินได้เราจะได้ 0.1 ดอลลาร์ก็ต่อเมื่อเขาทำการ verify นะครับ กดตรงนี้นะ เราจะเห็นว่าใครบ้าง verify นะครับผม ถ้าแบบนี้คือ unverify นะครับ ถ้า verify มันจะติ๊กถูกทุกคนนะ นี่นะครับผมนะ ถ้า verify มันจะติ๊กถูกแบบนี้เราก็จะได้ 0.1 ดอลลาร์นะ ถ้าอันไหนที่เราแนะนำแล้วแล้วก็มีคนสมัครมา แต่ว่าเราไม่ได้รับเงิน 0.1 ดอลลาร์แสดงว่าเขายังไม่ได้ verify และยังไม่พอทุกคนนะ ถ้าหากว่าเขา verify นะครับ มาที่ milestone นะ ถ้าหากว่าเขาถามว่าคนที่เราแนะนำ verify 5 คนเราก็จะได้อีกประมาณ 0.1 ดอลลาร์ verify 10 คนเราก็จะได้ 0.15 ดอลลาร์ verify 20 คนเราก็จะได้ 0.2 ดอลลาร์ verify 50 คนเราก็จะได้อยู่ที่ 1 ดอลลาร์ verify 100 คนเราก็จะได้ 2.5 ดอลลาร์ verify 250 คนเราก็จะได้ 5 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ verify 500 คนเราก็จะได้ 10 ดอลลาร์ verify 1,000 คนเราก็จะได้ประมาณ 20 ดอลลาร์นะครับผมนะ ก็อันนี้คือเป็นช่องทางที่ผมให้ทุกคนโฟกัสมากที่สุดนะครับ เพราะว่า 2 ช่องทางนี้จะทำให้คุณได้รับรายได้มากกว่าช่องทางอื่นนะครับผมนะ ส่วนการถอนเงินก็มาที่เมนูอันนี้เลยนะครับ การถอนเงินนะครับ เราสามารถถอนเงินขั้นต่ำอยู่ด้วยกัน 0.69 ดอลลาร์ที่ทุกคนนะประมาณ 690,000 คะแนนนะ เพราะว่าเขาเขียนไว้ว่าประมาณ 10,000 คะแนนเท่ากับอยู่ที่ 0.01 ดอลลาร์นะครับ เราต้องหา 0.69 ดอลลาร์ก็ประมาณ 690,000 คะแนนเราถึงสามารถถอนเงินได้นะ อันนี้คือประวัติการถอนเงินของผมนะครับผม นี่ทุกคนนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะสวยๆงามๆทุกคนนะถามว่าใครสนใจแอปพลิเคชันนี้ก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ หรือคุณจะไปค้นหาเองที่ Google Play Store พิมพ์คำว่า Planet Mayhem ประมาณนี้เลยจากค่ายของ s a k a r i a .0 นะครับผม ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆกันทุกคนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ